สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เราอยู่ที่ชะอำนะครับ ก่อนถึงชะอำนี่ เราอยู่ที่วัดวัดหนึ่ง นี่ครับโบสถ์กำลังสร้างใหม่ ตอนนี้ผมมาถึงตอนเย็นนะครับ ผมอยู่ที่วัดถ้ำแจง นี่มีพ่อปู่พญานาค สวยมากครับ วัดนี้กำลังสร้างใหม่ มีที่นั่งครับ อ่า มีสระว่ายน้ำ นี่คือวัดถ้ำแจงนะครับ วัดถ้ำแจงก่อนจะเข้าชะอำนะครับ นี่เขามีที่นั่งเป็นซุ้มๆให้ อ่า ช่วงกลางวันน่าจะมีร้านค้าตรงนู้นนะครับ นี่ สวยงามมากครับ ตรงนี้เป็นเชิงเขานะครับ มีกลางวันก็คงจะมีของขายตรงตรงลานจอดรถตรงนู้นนะครับ มีซุ้ม แต่ช่วงนี้ร้านค้าปิดแล้วนะครับ นี่ นี่ครับพ่อปู่ สวยมาก ถ้าเป็นกลางคืนอีกสักพักมืดๆนิดนึงเขาจะเปิดไฟสวยมากนะครับ มาขอพรกันได้นะครับ วัดถ้ำแจง เอ่อ ตรงนู้นเป็นอาคารตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบุรี โน่นเห็นริบๆตรงนู้นนะครับ อืม นี่ สวยงามจริงครับ พ่อปู่ พญานาค นี่ครับ สวยจริงๆ ผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ น่ามาขอพรได้นะครับ ทุกคนที่อยู่แถวนี้ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ซุ้มที่เต็นท์เขาส่วนฝั่งนู้นนะครับกำลังสร้างตรงนู้นเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ลานจอดรถ โอเคนู่นโบสถ์สวยงามครับ ข้างในก็จะมีให้ซื้อวัตถุมงคลนะครับ มีทำบุญมีอะไรเยอะแยะไปหมดครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นข้างบนกัน นี่ พ่อปู่ เดินขึ้นไปข้างบน มาคราวที่แล้วเราไม่ได้ขึ้นข้างบน นี่ ใครไปตีค้อง ไปตีค้อง เดินรอบอ่ะ เดินวนซ้ายไปจุดเริ่มต้น เพื่อลอดท้องเก้าช่อง นี่ไปครับ ไปลอดท้อง นี่ โอ้โห นี่ ตรงนี้เป็นเชิงเขานะครับ ร่มรื่นมาก ตรงนู้นเป็นตรวจคนเข้าเมืองเพชรบุรีนะครับ สถานที่ราชการเขา นั่น เรามากับนักท่องเที่ยว นี่แหละเขาบอกไปลอด ไปทางไปลอดท้องหลวงปู่ เดินตรงไป เข้านี่เหรอ
นี่นะ ผมทางเข้าเนี่ยจุดที่หนึ่งนะตรวจนะไหว้แล้วก็นากิ
อ๋อ
ไม่มี
นี่ครับ จะเป็นทางเข้า มีคาถาให้ท่อง ลอดช่องที่หนึ่ง ลอดช่องที่หนึ่ง เพชรคีรี จะปูชิตา องค์พ่อปู่ ปกปักรักษาชีวิตรุ่งเรือง ลอดช่องที่สอง มหาลาโภ ชะโชตะวันตัง การเงินมั่นคง การงานมั่นคง นี่ครับ ลอดช่องที่สาม
ก็มีคนเอาอันนี้มาได้
นะมะพะทะ
มา
สุ ทุกสิ่ง นะครับ อ่ะ เปิดไฟแล้วครับ เปิดไฟแล้ว นี่ลอดช่องที่ห้า ใครนั้นก็ท่องตามได้นะครับ นะมะอะโอสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว ท่อง ที่นี่ชะอำนะครับ ก่อนถึงชะอำณชาลีติ ทรัพย์สมบัติเงินทองไหลมา นองเนือง กิจการค้าขายรุ่งเรือง นี่ครับ แล้วเราก็ลอดออกมาตรงนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เราด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปที่ไหน บอกเราด้วยครับ ที่คอยติดตามนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
นี่ยังไม่เป็นเหตุ